โอเค <coughs> โอเคนะครับ วันนี้จะมาเล่นหมากรุกนะครับ โดยผมก็จะเล่นฝั่งสีขาวนะ ซึ่ง คิดว่าน่าจะเปิดโคนก่อนนะ อ่ะ ฝั่งนู้นเดินเบี้ย น่าจะเปิดเป็นม้าโยงขวาเปล่า แต่ผมจะเปิดเป็นม้าโยงขวานะ โอเคเดินเรือ เราเดินเม็ดเป็นหมากซ่อนลูก ก็เดินตามปกติไปอ้าวว่าแล้ว โอเค เหมือนว่าจะเอาม้ามาตรงนั้น เราก็เปิดม้าไปตามปกติ กินตัดเรารักษาเบี้ยคู่ไว้ โอ้โห หุย ไม่ได้นี่หว่า ย้อนกลับ โอเค ถ้างั้นเราเรือผูกไว้ เดินเบี้ย กินก็กินเราไม่กลัวอ่ะ แล้วมันกินจริงด้วย โอ้ ยังไงดี ก็นะ คิดนานเลย ขอย้อนกลับอีกสักทีหนึ่งได้ไหม เดินผิดจริงๆ ตอนนี้เราต้อง มันจะเป็นเบี้ยฟันหลอดถ้าเราเดินตัวนี้มา ยังไงนะ ถ้างั้นเรา กินตัดไปเลยไหมกินตัดไปเลยโคนผูกม้า ยันเบี้ยไว้ก่อน ดูนะว่าจะทำอะไรอ่ะ จุ๊บ โคน โอ้เดินผิดเดินผิด จะเปิดโคนมาตรงนี้ เดินผิด แล้วก็เอาขุนบังหน่อยโอเคเรียบร้อยได้แล้ว <coughs> เหมือนจะขยับขุนนะ เราว่าเราไล่มาได้ไหมโอ เค ก็ดี ก็ได้ เราจะเปิดคลองเรือ อ่ะเราได้เปิดคลองเรือใช่ไหม โอเค ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหน ก็ จุ๊บ คิดออกแล้วอ่ะ แล้วถ้าเอาม้าตัวนี้ไปเรือจะขาด นะ โอเค แผนการเราก็มีประมาณนี้ <coughs> เราว่าเราโคนขึ้นไปหน่อย โอเคก็กินสิ ไม่ เพราะนั้นเราเอามาซ้อนเรือ ถ้าซ้อนเรือได้ไหม โอเคซ้อนเรือปุ๊บ ได้มาฟรีหนึ่งตัว ไถเรือต่อ อย่างน้อยยังมีของเรือ นึกออกแล้ว ได้ปะ โอเค ถอยมาตรงนี้ <coughs> ตามแผน เหมือนจะรู้แผนนะ เรามาตรงนี้หลบไปจับกินเบี้ย โอเค เราเอาเบี้ยรุกตรงนี้ ใช้คนกิน เราคนกิน เขาใช้ม้ากิน เราม้ากิน โอเค เอาเบี้ยไปรุกไม่ได้นี่ ลืมดู เอาไงอะ เฮ้ย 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 ไปทำไมก่อน เดี๋ยวนะ อ๋อ มันผูกอยู่ ถ้าเราใช้ม้าไปผูกก็ไม่ได้ อุ้ย เหมือนโยนเม็ดมาให้กินฟรี แล้วทำไมไม่เอาขนกินอะ เราว่าเราน่าจะ อ่ะ ไล่เรือ เรือหลบมาตรงนี้ มาที่เดิม เพราะไม่รู้จะเดินอะไร จังหวะนี้เรามารุกไหม ไม่ได้ ไม่งั้นโดนเบี้ยกิน ไอเบี้ยตัวนี้นี่ ไอเบี้ย E5 ไอเบี้ย E5 เนี่ยมันจะขัดขวางนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเดินอะไร เรียบร้อย ถ้ากินค่ะ ใช้เรือผูกดีกว่า ดังนั้นเราก็จะเอาม้าเนี่ย ไม่ เอาคนกินเบี้ยได้ ไล่ม้า แล้วก็ผูกม้า โอเค เรายังพอลุกจนได้อยู่ใช่ไหม โอ้ กะจะกินเบี้ยสักหน่อย เราเรือมาออกคลอง ปุ๊บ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  เราว่าเราไม่แลกเรือดีกว่า โอเค เอาคนหลบ มันกิน อ๋อ เรือผูก มึงกินอีกเหรอ อือหือ เอาเข้าไป เออ อ่ะ โอ้โห โอ้โห เอาจริงเอาจังมาก ตานี้ ตายแน่ๆ ฝั่งที่ได้เปรียบน่าจะเป็น เดี๋ยวขอคิดก่อน โอเค ฝั่งเราได้เปรียบ วัวมาแข็งแกร่งกว่านะ โอเค เราควรทำอะไรดี เฮ้ย กำลังจะ เฮ้ย ไม่ได้ ขุนเราอยู่ในตาอันตราย ถ้างั้นเอาโคนมาตรงนี้ด้วย ถ้างั้นเอาแบบนี้ เอาโคนหนีไปที่เดิมอะ แล้วมันยังตามอีก เฮ้ย ถ้าเราเอาอย่างนี้ เอาโคนมาทำอะไรดี มันติดตาเบี้ย เท่าที่คิดได้นะ ต้องใช้คำว่าคิดได้ด้วย โยกม้ามาตรงนี้ มันทำอะไรไม่รู้ เดินไปก่อน ที่จริงนะ เอาไงดี เอาม้าแลกกับโคนไหม เอาม้าแลกกับโคนเหรอ ไม่มีทางเลือก เอา โอเค ก็ไม่แลกกับโคนนะ ก็ไปรุกต่ออีก จังหวะนี้รุกอีกทีหนึ่งให้เข็ด จุ๊บจุ๊บ อุ้ย เจอแต้มนี้เข้าไป ยอมแพ้แล้วว่ะ อ่ะ ถ้าใครอยากรู้มันจะเป็นอะไรยังไงต่อไปนะ ก็คอยดู มันรุกจนได้เว้ย มันแบบ มันมีเรือ มันมีโคนอะ มันมีเบี้ย อ่ะ ไม่เชื่อก็ลองดู โอเค มัน เนี่ย มันไม่ได้ เห็นไหม เอาเรือมารุกอีก โอ้โห จะรุกอะไรนักหนา เรือไปรุกตรงนี้ เนี่ย ไม่ได้นะ ก็ไม่ได้ก็ต้องแพ้ไป